เส้นทางเลยภูเรือนะครับ รถบรรทุกเข้าบรรทุกมาหนักๆกะขึ้นเร็วบ่ได้หรอกครับเต็มที่ก็ได้ซ้ำเนี่ยนะครับ โอ้ไปทางเนี่ยรถจะเป็นโค้งขวานะโค้งขวาก็จะขึ้นพูน ตาม คอนเซ็นต์นะครับ ไปเรื่องหมดครับ ขึ้นไปบนก็จะไปโค้งซ้ายอีกครับ โอ้ หนักหนาสาหัสนะครับ เส้นทางเส้นนี้ แต่เป็นอีกเส้นทางหนึ่งครับที่ต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทาง มากๆครับเพราะมันมีแต่เขาครับขึ้นเขาครับ อันนี้ยังบ่ทัน ฮอดด้านซ้ายครับแต่ว่าด้านซ้ายก็จะขึ้นนะครับแต่ว่าด้านซ้ายก็บ่ได้ขึ้น ระยะยาวแล้วก็เสียเวลาคือไอ้ ทางขึ้นภูเรือดอกครับจากเมืองเลยมาภูเรือนะครับ จากเมืองเลยมาภูเรือมันจะขึ้นอย่างเดียวนะครับ รถบรรทุกเราก็จะคอยไปเรื่อยๆนี่แหละครับ หัวปักลงหน่อยหนึง